มานั่งล้อมผ้าควงอสารพันมีมากมากผู้ผูปาปดามีเข้าอ่านปงลงเลียนสอนมีสุ้มนั่งกะสิงฟอนหาบแห่ห้มเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพ่มพังดอกสมังดอกอมแกมหมูมันป่า ลว้วนมาลาของหอมหามามุ่นหมอ ยามเอะตาเว้นหลอกหลับลงป่าแสงยามเอแรงตาเว้นแดงหลับลงป่าไม้ขวัญเจ้าไปโอไตที่ใดทางใด้เคลื่อนมาไวไวเทียมคิงยาซาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงสนป่าขวัญเจ้าไปทางนาแซมยมยาแก